ขายาพี่ขอย้ายเลยเจ้าพี่น้อง นี่ นู่น นู่นนี่นี่ได้ดอกสูงท่านดอง ดอกสูงงามงามอยู่นะฮะเนาะ เอาได้ก่อน โอ้ ป่าตัวนี้ออกเนาะ สามดอก สวยมาก สวัสดีเจ้า คลิปนี้อยู่แพงกับแพงฮาบนาเจ้าแล้วกันนันจิ้วเจ้า
ครับ
วันนี้พามาหาเห็ดเนาะ มาจุดหมายเก่านะเจ้าเนาะมาป่าเดิมตะวาเจ้า ป่านี้ไผจะตามมาเกาะ เตรียมตัวเนาะระวังหน่อยเจ้าเนาะค่อนข้างที่จะมีอันตรายรอบด้านนะถากมันหลายนะเจ้าเนาะ เห็ดแห้งอาจจะเก็บไว้หน่อยแต่ว่าก็หมานเจ้าวันนี้มันรุ่นอีกทีว่าจะหมานหรือเปล่าไป แล้วสิว ดอกแรกแหกมัน อืมเห็ดละโงกเจ้า จุ๋ม อืม แต่ มาละมาละ อืม เห็ดนมกวางนะเจ้า บางทีก็เขาห้องเห็ดก็เห็ดแล้วโงกนมกวางนะเจ้า
มันก็คือตระกูลเดียวกัน
อ่าแต่ว่าเอาเป็นกับมุกเนาะ ลำ บานจุ๋ม ได้ก็ได้ก็ได้ก็ น้อง เห็ดนั่นแหละเจ้าดอกแรกเขา โอ้ยงามอยู่เนี่ย ดอกใหญ่มาก โอ้ยดอกงามขนาดเลยพี่น้องดู ดอกใหญ่ ตูมนะเจ้าเนี่ย ดูพี่น้องไหนกันล่ะ ได้อยู่เนาะ นี่บใจนะเจ้าเห็ดผึ้งก็เห็ดผึ้งดำเจ้า ผึ้งดำผึ้งทาน อืม อือฮึ นั่นแหละ โอ้ยดอกนี่ ทั้งงามเลยแหละ ดอกได้ไหม โอ้ยขาได้ไหมพี่น้อง ขายาว ดอกนี่งามงามจูมเลยเจ้า ใบไม้มันหนานะเจ้ามันขามเลยยาวใกล้กันนะเจ้า เห็ดผึ้ง มีสองสามชนิดแล้วนะเนี่ย เป็นทหาร วันนี้จะเป็นวันสีม่วงเหมือนเดิม <laughs> โอ้ยสะออนดอกตรงนี้ ป่าตรงนี้ ดอกใหญ่ดอกขายาวขาอ้วน แดงน้ำหมัก ผึ้งทหารน่ะ โอ้โห ดอกงามนะเจ๊เนาะ ออกเลยนะเนี่ย เปื่อน สามแบบ โอ้ ผึ้งทหารมากับใคร นี่อันนี้กับใครเห็ดผึ้งทหารอยู่ด้วยกัน ก้อยได้นะ อุ้ยมีเห็ดผึ้งเข้าจิ๋ว ฮะ โอ้ นั่นกันละ ไอ้โดงเจ้า โอ้ยดอก ใหญ่ พึ่งขนมดอง ขางอ
ผึ้งทหารเนี่ย
นี่ ฮะ เห็นเนาะ มันบังได้ไหมกี่ไหน
มันจะผึ้งทหารแล้ว
เริ่มใจอันนี้เห็ดขี้ไก่เดือน กินได้โยกเหมือนเห็ดละโงกนะเจ้า แต่ว่าเปลือกมันบางกว่า จูมด้วยเจ้า ผึ้งทหารกำลังออกดอก ดอกจีน โอ้ยหัว โอ้ยดอกก็แบบ <laughs> ดอกงามเนาะ เฮ็ดเจ้าพี่น้อง เครื่องเขานี่เนาะ เนาะ ได้โอ้ ดีเลยนี่ ดอกดอกเข้า เรียกว่าเป็นเชื่อเจ้า ได้ก็เป็นเชื่อ มันก็มันบ้านก็ซุ้มๆแล้วก็กัน อืม นี่ นาเลนาอ่อนเขานี่แหละหาน จะหานกับบอสบิ๊กบิ๊กเลยจิ๋ว
ดอกใหญ่นะ
กล้วยเนาะแต่ว่าก็กล้วยนะเจ้า
ขอก่อน
นี่ เขาจะต้มเก็บไว้เอาไปกล้วยวันที่มันมีนะจิ๋ว
แม่น
ใช่ไหม หลายเลยเด้เฮ็ดหลายอย่างเลย นี่ก็ กวาง อืม สองเนี่ย ลอง อืม น้องเป็นจอมพัน โอ้ยมีดอกสีชมพูจิ๋ว คือพอดอกนี้เนี่ย นี่ สะพอนเถอะป๊าด สวยมาก อุ้ย สะออนดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย สุดๆเลยเนาะ ไปเอาให้มันสองดอกกันเจ้าเอาได้ก่อน บาน <laughs> ป้า พี่น้องว่าหน้าเด้อเทียบหน้าแพ็กเนี่ย ดู ป้า ใหญ่มาก ป้าได้ได้ได้ โอ้ย ดู ถ้าดอกบานนี่แพงจะหักขานะเจ้าเด้ออันนี้มันจะเละ เอาใส่ไหนเนี่ย สวยงาม โอ้ เจอกันตอนบ้านอีกแล้ว บ้านจะเอากินได้อยู่เนาะ กี่ดอก สามเจ้า เดี๋ยวเอาดอกนี้กันเนาะ อืม ได้อยู่ โอ้ย เจอกันบ้านเห็นแล้วพี่น้อง สองดอก ดู อืม บ้านก็กินได้เนาะ บ้านนี้กันเด้อ อืม ครับ โอ้ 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 ขายาวพี่ขอย้ายเลยเจ้าพี่น้อง นี่ นู่น นู่นนี่นี่ได้ดอกสูงทั้งดอกดอกสูงงามงามอยู่ในขนาดเนาะ ขายาวมาก โอ้เตะ ตรงนี้ได้ นี่ โอ้ย เอ้ย
เจอกันตอนบ้าน
ออกได้ก็ไม่ได้ป๊าด ขายาวปันเสาไฟพี่น้อง ถ้ามันเฮ็ดหลายนี่แพงจะบ่เอาเฮ็ดบานนะเจ้าแต่พี่แพงยังได้เฮ็ดละโงกน้อยเดียวอยู่เด้อแกงได้อยู่เด้อ นี่ ดอกนี่ โอ้ นี่มันตันได้บ้านแต่นะความจริงนะ เนาะแต่นี่เพชรจะหักเลยอันเดียวมันจะ นั่นไป โอ้โห เดินได้อย่าเห็น เจะกระตาน้อยมาแท้ โอ้ โอ้แต่บ้านนี่
อันนี้ก็เห็ดมันกว้าง
นะมันกวางกระแซบ เอา เอาทำไมมา
มันจะขึ้นก็ได้จุ่ม
โอ้เป็นก้อนจุ่มเลยจิ๋ว กี่ดอกเนี่ย
สองก็
สองสามดอกก็ สาม
กินได้อยู่
อืม ก้อยได้ไหม ตื่นแล้ว
เอาตะกร้าหน่อย
เอาเดี๋ยวเขาย่างกลับเถอะพี่วาน นู่นนู่นนู่น สองก็ นี่ บานกันนี่ บานพุ่น ว้าสามดอก บานกัน นั่นแหละ หน้าอ่อนเนี่ยเจ้าบาดเจียว เดี๋ยวนี้เห็นดอก ของดอกนี่ น้องเห็นดอกเดียว
ไหนนี่
ไหน ไหนโอ้ดอกบานกะ พี่น้อง บ้านอยู่บ้านไหน โอ้เสียดายนะพี่น้อง เนี่ย นั่นแหละ โอ้ อยู่ด้วยกันเนี่ย
สองชนิด
สองชนิดเลยอะ นั่นแหละกับ ทหาร นะคะนี่ อ๋อเห็น พื้นกับใบไม้เนาะ จัดตะกร้าไหม จิวเจอไว้เจ้าเห็ดนั่นแหละอุ้ย ดอกเนาะ งามมาก รักจีเลยอ่ะ สามดอก สวยๆเลย นี่ก็คือว่า
ผมหาแล้วมันแบบนี้
แยกเอาเห็ด น้ำผึ้งจิ๋วเก็บใส่ถุงนะเจ้า โอ้ย เฮ้ย ดู สวยมาก นี่ปอมือมันพอดีๆแหละ โอ้ดอกมันนะจิ๋ว อาหารนี่ดอก อืม เรามีฟางเจ้า
ไม่ตูมด้วยนะ
เนาะ
เห็นก่อน
ไปกันละ นั่นแหละนั่นแหละ ได้ก็ละ โอ้เป็นหาบ่ได้จิ้ว เสียดายเนาะดอกตูมแต่ โอ้ยสองจิ้วอุ้ยสาม
สามดอก
สองคือคือด้านแรกเลย อุ้ย ขาหนูแม่ พึ่งทหารอยู่ใกล้กันเนี่ย โอ้ย
ดอกใหญ่วะนี่นะ
ใหญ่มาก นี่ดอกบานดอกแดง
ป๊าดใหญ่ ใหญ่ใหญ่เหลือตะกี้กันนะ
มันเห็นดอกจิ้วดอกตูมมัน
คืออย่างเอาเพื่อทหาร
โอ้ นี่แหละสวยเฮ้ โอ้ดอก โอ้จิ้ว
สี่ดอกได้ก่อน
ถ้าเป็นแบบไปเชื่อจ้ะเนาะ นั่น ดอกไข่ไผ่ละตรงนี้ได้อะ นี่เขาไปเชื่อเจ้า อ๋อจิ๋ว สามดอก เก็บพึ่งเอาใส่ถุงก่อนเนาะ
แยกใส่ถุงมา
งามเนาะ เดี๋ยว โอ้ย ดู สวยมาก สามดอก จีเลยจ้ะ โอ้สามสี่ดอก ขัดเลยจ้ะ เออ ดากไม้ เอาละเจ้าเนาะ ตอนนี้ก็หามาจนถึงทางออกแล้วเจ้า เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะเจ้าเนาะว่าจะได้รักน้อยจะได้เจ้า คนกำลังมาก็มีเจ้า เอาละเจ้าเนาะเกิดกับบ้านเจ้ามาดูผลงานกันเจ้า วันนี้มีแต่คนมาทุกคนเลยนี่ นี่ตะกร้าของแพงเจ้านี่วันนี้ของแพงเนาะได้เห็ดละโงกเห็ดนมกวางเห็ดผึ้งเห็ดนั่นแหละรวมเนาะหลายๆอย่างเจ้าเนี่ยได้ใส่ถุงเป็นสองถุงเลย นี่ อันนี้ของยายลาบ เนี่ยได้อีกถุงนึงนี่ นี่ของยายเพน อ่า แล้วก็นี่ของบ่าวไทยบ้านเจ้า มาคุกคนเลยรู้แต่ละตะกร้าเต็มๆทั้งนั้นเลยอะเนาะ เอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้เจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงตัวอีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าพิกัดเกาะอยู่ที่เขื่อนจุฬาภรณ์นะใครจะมาก็ตามมาได้นะเจ้าเนาะแต่เห็นแล้วโงกเหมือนเริ่มจะวายแล้วนะเจ้าแต่กับปลานี้ก็เตรียมตัวนะระวังนะเจ้าเนาะทากเห็บมัดเห็บปลามันก็หลายนะเจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
งามเนาะเห็ด
คุยให้เฮ็ดไว้
คนให้เฮ็ด
โอ้ยแต่ละ มัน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 
ขอบคุณแม่ที่ให้เฮ็ด
เอาไปไหวไหมแม่
ไหว
ไหวไหวบ่
ไหว
ไหว เอายายเพน ไหวใช่ไหม
จ้า ไหวจ้า
ไป กลับบ้านเจ้ามา
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวไทยบ้าน วันนี้โดนไปกี่ตัว วันนี้โดนไปกี่ตัว
ดูดขาอ่อน กับน้ำแข็งอีกตัวนึง
นะ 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 ใครจะมาเลยจำตัวเจ้าเตรียมใจตัวกับทัก